ไปครับ เดี๋ยววันนี้เราไปสัมภาษณ์โปรก๊อกกันหน่อยนะครับ ช่วงนี้รู้สึกว่าจะรุนรวนไปเยอะเลยนะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับ ช่องโปรไฮโซนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวมาสัมภาษณ์โปรก๊อกกันหน่อยนะ ช่วงนี้รู้สึกว่าจะสับสน ย้ายไปย้ายมาอยู่ เป็นไรนะฮะโปรก๊อกช่วงเนี้ยเป็นไร
น้ำบ่ได้เป็นหยัง
ฮะเมื่อคืนเมาเปล่าเมื่อคืน
บ่บ่ได้กิน
จริงๆอืมแกงกบเป็นไงเมื่อคืนแกงกบ
<laughs> เออบ่ได้กิน แซ่บแซ่บ
บอกใครทำ
ไปทำคุณเล้งแกงนี่ทำเครื่องปรุงแค่นั้น
เหรอ
แม่น
กบซื้อแล้วกบไปหาจับเอา
กบกบกบจับเอาฝนตกมือยามั้ง
นี่อะโปรก๊อกนะครับโปรก๊อกโปรก๊อกใกล้จะหมดสัญญาแล้วอีกสองเดือนโปรก๊อกจะไปเป็นทหารอยู่อยู่ไหนนะ
ไปสอบไปสอบ
ไปสอบสอบเป็นอะไร
ทหารพรานนาวิก
สอบทหารพรานนาวิกอะไร
นาวิกโยธิน
เหรอ
อ่า
ดีอะมาตรฐานแท้โปรก๊อกเนี่ยดูการแต่งตัวของแกครับดูเพิ่งปลดทหารมาใหม่ๆนี่แบบยังกลิ่นไอทหารยังติดมาเลยนะครับก่อนที่จะไปทหารโปรก๊อกก็เคยมาเลี้ยงม้านะช่วงนั้นไม่ค่อยรวนเท่าไหร่นะจบทหารมา รวนกว่าเดิมอีก
<laughs> เพื่อนเด็กมันยากกว่าเด็ก
ฮะ ไม่เป็นไรครับอยู่กับโปรก๊อกเนี่ยอารมณ์ดีทั้งวันนะครับใช่ไหมก๊อก
อืม
ก๊อกนี่ไม่ค่อยซีเรียสนะก๊อกเนี่ยเป็นคนอารมณ์ดีนะ
เอ็ดลงเล่นตอนนั้นแล้วแอนตัวตีเด้อเตะอดโซนนั่นเนี่ย
บางทีก็ บางทีก็ยิ้มยิ้มไปด้วยทำงานไปด้วยนะเวลาอยู่กับโปรก๊อกเนี่ยสนุกกับความมึนของมันอยู่ใช่ไหม
ฮะ
ใช่ไหมบางทีก็ลืมเติมน้ำอะไรบ้างแต่อย่าลืมบ่อยนะไม่ค่อยดีลืมอย่างอื่นได้น้ำเนี่ยไม่ค่อยดีอ่ะถ้าลืมน้ำเนี่ยโหม้ามีปัญหาเลยนะเออ
เร่งเร่งเอ๊ะเอ๊ะลงเล่นตอนนี้
อะไรโอ้เดี๋ยวหาเสื้อให้โปรก๊อกกัน
ตีเด้อแอนตัวเตะเอาหนึ่งลองแอนตัวเตะ
อ่ะ
กินน้ำยัง
เลี้ยงน้ำหน่อย
ไม่เอาใครอยากกินก็ไปเอา
เดี๋ยว อีก
ผมเป็นคนที่ที่ดอก
เดี๋ยว อีกอาทิตย์หนึ่งก็รับทรัพย์อีกแล้วโปรกอกเนี่ย ไม่ได้ธรรมดานะโปรกอกเนี่ยเงินเดือน แตะหลักสองเลยนะ
หรือว่าอะไรเขาชีว่าของ
แตะหลักสองเลยนะโปรกอกเนี่ย แต่ไม่เหลือแต่ละเดือนไม่เหลือ
หมดเกลี้ยง
ตัวนี้ชื่ออะไรโปรกอก
กูว่า
บลูมา นี่เป็นมาบรูไนด้วยเนาะ
แมน
มาบรูไนนะครับเนี่ย เขายังไม่ได้เอากลับ
บอก
ประเทศเขานะ
ไลฟ์สด
เพราะว่า เขาติดเอ่อเกี่ยวกับโรคอะไรสักอย่างนี่แหละตั้งแต่ตอนนั้นนะครับ เขายังไม่ปลดล็อกนะครับ ห้ามวัวห้ามควายนะครับออกนอกประเทศ
ผู้ใดมาส่งน้ำหอมได้กินน้ำตลอดเนาะปุ้ยสุดยอดเลย
อะไรเนี่ย เขียนว่าอะไรเนี่ย ถลงถลอกหมดแล้วเสื้อเนี่ย ใส่เสื้อไซส์อะไรกับ เอ็กซ์ แอล ป่ะ
ตัว L หรือ เอ็กซ์ แอล นี่ที่จำเลย
เดี๋ยวหาเสื้อให้โปรก๊อกกัน โอเคครับเดี๋ยว ไปสัมภาษณ์อีกโปรโปรหน่องนะไปอีกสัมภาษณ์โปรหน่องก่อน โปรหน่องก็จะรุนรวนเหมือนกัน นี่เจอลุงมาแล้ว นี่ ลุงมาเนี่ยนอนทั้งวันทั้งคืนลุงมาเนี่ยนะ
อะไรเอ๊ะโอ้
เออ สบงสบาย
ย
กลางวันก็นอน กลางคืนก็นอน อืมตื่นมาเดินเนี่ยร่างกายได้เดินว่าเนี่ยได้ออกกำลังกายว่าเนี่ย
อ๋อ
ระวังเส้นเลือดในสมองตีบนะ
นี่ไงมันออกเนี่ย
ใครหัวเราะวะไอ้หน่องบอก
มาหอมแข่งงานสี่โมงครึ่งเนี่ยเห็นไหมโรงงานน่ะ
นี่
เออเลิกงานไป
ถึงผมจะเข้างานสายแต่ผมก็ออก
นี่
ออกงานตรงเวลา
วันนี้วันนี้วันนี้ส่งให้ใครหน่อง
สมัยวันนี้
บอก
วันนี้บึ้งอะ
เช็คบึงเหียนดีๆเด้อวันนี้นะ
มันมีการผิดพลาดวันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมั่นใจเลยอย่างนี้เออมองเห็นครบทุกตัวเลย
อืม สนุกครับ อย่าไปซีเรียสมันเวลาทำงานอ่ะสนุกไป ทำงานไปด้วยสนุกไปด้วยแต่อย่าเล่นเยอะ ไม่ใช่แบบเล่นนะ
ไม่เล่นกับจริงจังเนาะ
ทำงานจริงจังแต่ทำให้สนุก
แต่ว่ามีความสุข
อืม
ทำแบบมีความสุข
ต้อง ทำไมอ่ะดูดกระท่อมมาเปล่าเนี่ยเมากระท่อมเปล่าเนี่ย
อยากจะว่าหนึ่งที่แหละฮะลิงลิงโกมาลิงโก
เฮ้ย เขาเขาเป็น เอฟ ซี โปโลไฮโซอยู่บ่
เออ
ฮะ เขาต้องกดไปดูช่องผมนะถึงจะเห็นนะ
อุตก็เขาเนี่ยเขาเนี่ยแจกเฟดกับบ่อยอีกเชื่อ
เฮ้ยอันนั้นมัน เฟซเนาะเป็นเพื่อนในเฟซอยู่
การเสียงช่างเออจะโฮมเมื่อกี้
อืมผมลงช่องโปโลไฮโซผมอะ แต่ถ้าอยากเห็นหน่องก็ กดบอกบอกบอกผู้สาวเจ้าเด้อติดตามเลยเด้อ
อือฮึ
ถ้าถ้าถ้าตัวเองคิดถึงก็เข้าไปดูในช่องพี่บึ้งก็ได้นะช่องโปโลไฮโซนะ เด้อ บอกเมียนะ อันนี้เซต้านะครับเนี่ยวันนี้ขี่แต่ม้าแบบ
เด้อเด้อ
ม้าแบบ
เด้อเด้อมันมัน
พลังเยอะนะครับเบรกไม่อยู่ พวกนี้มีแต่ม้าแบบ ถ้าสังเกตดูบางเหียนนะครับถ้าเป็นบางเหียนไปล่ำยาวนะครับ จะเป็นม้าที่ เอ่อแรงเยอะนะครับดึงก็ไม่ค่อยจะอยู่เท่าไหร่นะ
บ่ได้ซ้ำนะ
แต่ก็พอเล่นได้อยู่ครับ เพราะว่าพวกนี้มันเป็นบางเหียนปากแข็งอยู่แล้วนะครับ เซต้านะครับเงา เลื่อมนะครับ ใครเลี้ยงวะ
ผมนี่แหละ
เหรอเหี้ย
ผมไปนั่นแหละก็ก็แกะกระแสงกันเลื่อมมาเดียวฮะ
เออดีแล้ว นี่แหละ ทำงานแบบ เล่นให้มันเป็นงานไม่ใช่เล่นแบบเสียงาน เวลาเราจะได้ไม่ซีเรียสเนี่ยเนี่ยเอาเข้าให้มันดีแน่นี่มันติดเนี่ยเออเห็นบ่เออ
มันก็จบไปเกลือบไปเดี๋ยวเพิ่มแต่เดียว
ใส่อันนี้ตัวเฮ้ยจะพาใส่นี่นะตัวตัวสุดท้ายบอก จะพาใส่ไว้ทอดสักก้อน
สุดท้ายไปแล้วนะ
ตัวที่เท่าไหร่ตัวที่สองบอก
แต่ก็เลย
ตัวที่สาม
ก็adaช่าง
เออใส่ใส่ใส่ เรียกว่าตัวสุดท้าย
แต่ตัวกี่นี่คือชิลบาบแล้วเนี่ยเฮีย
ตัวไหน
ตีนก็อี
อันนี้อันนี้บ่ต้องพี่เมลานี่บ่ต้องอันนั้นเด้อบ่ต้องวอร์มหลายเด้อ
ยกมาเตอ เมื่อย
บ่ต้องวอร์ม เดี๋ยวเราวอร์มเอง
เออเนี่ยแต่คือไอ้ลวงตัวแต่
มันสิ สิเฮ็ดให้มัน เสียโพดมัน
เรือไม่ใช่คือกับแกล้งคือกัน
ตัวนี้ ตัวนี้ โหเล่นได้แค่สองนาทีครับตัวนี้
เบรกอยู่นะ
หลังจากนั้นเบรกแตกนะครับเอาไม่อยู่หรอก คนรู้จักใจมันจริงๆครับ ถึงจะ
ไปดูนี่ไอ้
เล่นได้นะตัวนี้นะ
ติ่งเข้าไม่ได้
ถ้าโปรแบบประสบการณ์ไม่เยอะ แฮนดิแคปไม่สูงก็ เล่นไม่ได้แล้วครับ มันแรง
นี่จะใช่ไม่ใช่จนหมด
เวลามันพุ่งออกไปแต่ละทีเนี่ย โอ้โห เอาบอลไม่ได้แล้วครับ เอาแต่ม้า เออ อันนี้นะจะพอดไส้อันนี้น่องโต๊ะสุดท้ายนี่นะทอดทอดทอด ทอดก่อน
น่าเจาะเลยนู่น
บอก
อ่ะเจาะเลยนู่นเลยมันอ่ะเจาะตะบันไหนตัวไหนของแท้นี่
โอเคโอเค อ่ะอ่ะโอเคโอเค โอเคเออเออมีพูดมีเหตุผลรับฟังรับฟัง ตัวนี้ใส่ยากครับใส่บางเหียนยาก
เจาะกี่
แปลเดี๋ยวผมแปลให้นะลองพูดเมื่อกี้ มันใส่ยากตัวเนี้ย
แต่คนเดียวเนี่ยโดนเข่งหัวแน่นอน
มันเล่นเล่นครึ่งครึ่งเนี่ยไม่ทันครับมันใส่ยากจริงๆนะครับ คือมันไม่ให้ใส่เลยแหละมัน ถ้ายิ่งไปทำแรงกับมันแบบรีบๆอะไรเงี้ยมันยิ่งไม่ให้ใส่ครับ แต่ม้าสวยครับม้านี่หุ่นดีเลยแหละ
เนี่ยแล้วก็พี่ใช่จุใช่เลย
โอเคครับก็ อีกสักพักก็เดี๋ยวไปเล่นโปโลนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับช่องโปโลไฮโซนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ ลงคลิป มา หลายหลายหลายเดือนแล้วมั้ง นะครับสามเดือนแล้วมั้ง ก็เดี๋ยวจะกลับมาลงใหม่ครับก็ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ